ครูชาติสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับน้องอิ๋วครับ
แนะนำน้องหน่อยค่ะ
อ่าแนะนำน้องน้องคือนับหนึ่งครับ เป็นวัวแดงตัวแรกของคอกครูชาติครับ
ค่ะ
เป็นลูกของอ่าปาเกียวนะครับ แม่ของเขาก็คืออ่าแดงกาฬสินธุ์นะครับกับ
ค่ะ
สภาพนะครับ เออ
<laughs> หนูก็คิดไม่ออก
เออนึกไม่ออกนะครับ
โอเคค่ะ
ก็ตัวนี้นะครับเป็นอ่าวัวแดงตัวแรกของครูชาตินะครับที่
อืม
รับเข้ามานะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นอ่าจุดเริ่มต้นของสายแดงปกติแล้วครูชาติก็สายดำอยู่แล้วนะครับ
ใช่
ก็เลี้ยงขำๆนะครับขำๆนะครับขำๆก็คือ
ขำๆโอ้ น้องอายุเท่าไหร่แล้วคะนี่
อ่าตัวนี้สิบเอ็ดเดือนครับ
สิบเอ็ดเดือน
ครับ เข้าสิบเอ็ดเดือน
ชื่ออะไรคะ
นับหนึ่ง
ชื่ออะไรนะน้ำหนึ่ง
ตัวแรกของครูชาติต้องจำนับหนึ่งครับ ตัวแรกของครูชาติ <laughs> สีแดงตัวแรกครับ
<laughs> อ๋อ สีแดงตัวแรก ทำไมได้เอามาด้วยกันคะนี่
อ่าไม่ครับต้องเอาไฮบริดมาส่ง เขาชอบอยู่กับวัวรุ่นพี่
อ๋อ
ตอนที่อยู่ที่คอกก็เป็นโฟกัสโฟกัสเป็นพี่เลี้ยง
ตัวติดกัน
ตัวตัวติดกันก็คืออ่าในสายเลือดในครอบครัวนะครับ
ก็ต้องเอามาด้วย
ถ้าหากไม่มีคนในครอบครัวก็ไม่กล้ารับแขก
อ่า โอ้ มี story นะคะขอบคุณครูชาติค่ะ
<laughs> เออ เออครับผมขอบคุณครับ
นี่พี่ใหญ่นะคะ ไฮบริด มาส่งน้องเข้าประกวดนะคะ